พรมสายรุ้งไหมว่าพรมสายรุ้งหรือดาบกริบเนี่ยเกิดมาจากไหนคือส่วนใหญ่ทุกคนจะเห็นจากคนอื่น คือส่วนใหญ่ทุกคนจะเห็นพรมสายสายรุ้งจากจากจากคนจากคนที่เข้ามาในแมปนะ นะก็คือพรมสายรุ้งกับดาบกริบกริบที่สามารถ ทุกคนทุกคนเคยคิดไหมว่าทำนะมันหาจากไหน เราไปรับชมกันเลย นี่ทุกคนก่อนอื่นเลยนะให้เราเดินมาตรงนี้เลยทุกคน นี่ทุกคนเป็นไงเราเจอดาบดาบแวววับกับพรมแวววับเลยนะทุกคนสองอัน สองอย่างเนี้ยถือว่าเป็นของดีเลยทีเดียวมันถึงได้ได้ยังเป็นของแห่งความลับด้วยมันถึงได้ชื่อว่า Secret Room ไงล่ะ ล่ะแล้วทุกคน ส่วน แล้วทุกคนเนี่ยสามารถซื้อ และบอกเลยว่าสามถ้าเราซื้อสามอย่างถ้าเราเอาสามอย่างนี้มาจะถือว่าจะถือว่ารอดได้หลายครั้งเลยนะเพราะพรมสายรุ้งสามารถทำเราบินได้ และนี่ทุกคนเราสามารถบินสูงเสียดฟ้าด้วย กบพิมพ์เนี่ยแนะนำให้ซื้ออันนี้ด้วยนะทุกคนเพราะมันจะช่วยเพิ่มเลือดการค่ะ และไฟเนี่ยพอเรามาที่ด่านผีมืดเนี่ยมันจะต้องใช้ไฟเพราะบางด่านเนี่ยมืดมืด มืด มืดอ่ะทุกคนรับชมกันเลยสามอย่างนี้ทำอะไรไป และนี่ทุกคนถ้าเราจะด่านนี้เลยเนี่ย คนให้เราเนี่ยอยู่บนนี้ไว้ และถ้ามีพรมสายรุ้งเนี่ยให้เราอย่างนี้ไว้ เรามีพรมสายรุ้งแค่นี้เราก็จะรอดได้ไม่ต้องไปอยู่มุมชิดเหนืออะไรทั้งนั้น เห็นไหมทุกคนแถมยังเดินไปได้เองด้วยนะคะ และไปดูข้างบนภูเขาก็ที่ดีเลย ตอนนี้เราก็อยู่ไหนนะ ผมจะลืมเลยว่าคนที่มีพรมสายรุ้งแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ไปเลยนะทุกคน แต่เป็นยังไงแต่ไม่ใช่ที่ ลงไปนะ ก็รู้ก็รู้ว่าเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกนะว่าเป็นยังไงจะได้นั้น อือหือ ทุกคนเขาลงไปได้แบบง่ายๆเลยอ๋ออย่างนี้นี่เองทุกคน คนทุกคนคือเราหลบ เงาอ่ะเพราะว่าเขาเพราะว่าเรามันสูงไปมันก็เลยเป็นอย่างนั้น แต่ ถ้าถามว่าอันไหนอันตรายสุดคือว่าดาบที่หวังยีมันจะดึงเราให้เราพยายามเพราะมันจะพยายามดึงเราให้ลงไปด้วยความแรงสูง คนที่ไม่อยากลงไปก็ต้องอยู่ชิดๆเอาไว้และหัวเราจะชนกับเท้าวิ่งตัวปูแต่ถ้าเกิดติดๆก็ ถ้าทุกคนตกลงไปเนี่ยมันจะ ส่วนอันนี้เนี่ยถามว่าใช้อะไรได้บ้าง ส่วนในด่านนี้ถามว่าพรมสายก็คือเราสามารถก็คือเราสามารถไปข้างหน้า ได้ เลยมาสามารถไปไหนก็ได้ถ้าเราไป ถ้าเราไปอย่างรวดเร็วก็แค่ ทุกคนกระโดดระดับนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ นอกจากนี้ ทุกคนคนที่เป็นพรมสายรุ้งจะโดนพามาแบบปุบปับไม่มีเงาแบบตกลงไปในหลุมเลย แต่คนที่ไม่มีพรมสายรุ้งกลับตกลงไปในหลุมเรียวและลงเอยมาที่ลิฟต์แต่ลิฟต์ถูกมาที่เล็กเลยนะทุกคนคนที่มีพรมสายรุ้งเนี่ยถามว่าทำไมมันถึงอย่างนั้น ก็คือมันเป็นสีเหมือนพรมสายรุ้ง ก็ไม่รู้สึกคนเกมมันบั๊กที่เป็นอย่างนี้อ่ะ หรือไม่ก็บั๊ก แล้วถ้าทุกคนเจอด่านนี้บอกเลยว่าบาปสุดๆเลย และทุกคนเคยรู้ไหมว่าเอายังไง ถ้ามัน มันแล้วพอเราโดดได้ แต่และถ้าเรามีอาวุธโดดได้เนี่ยเราสามารถอันนั้นได้เลย ถ้าเราไปอยู่ใต้พรม และพรมสายรุ้งจะไม่มีแรงสะท้านจากความโดดชื้นด้วยทำให้ทุกคนรู้เลยว่าอันนี้เนี่ยสวยหรือว่าอันนี้เป็นของดีเลยทีเดียว พรมสายรุ้งช่วยเรารอดจากแรงดึงดูดต่างๆด้วยนะทุกคน ถือว่าดีมากเลยทีเดียว คนที่มีเงินเยอะประมาณนี้สามารถซื้อได้หลายอย่างเลยแต่อย่าใช้เปลืองอ่ะไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยวอันนั้นโอ้ ไหลแล้วเนี่ย เออกี่นาทีก็ยังไม่นอนนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะทุกคน ก็หาได้นะ เราเจอด่านนี้จะเป็นด่านที่แบบแนวออกตลกไปหน่อย ก็คือเราสามารถพ้น พ้นจากมันได้อีกค่ะก็คือเราสามารถหนีมันได้แบบรวดเร็วเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเลย แค่เราวิ่งอนาล็อกไปแล้วก็ไปแบบรวดเร็วแล้ว คนที่เป็น player น่าจะอึดอัดน่าดูและและ ในห้องนั้นออกไปด้วยความ พอ player ทำหน้าที่เสร็จเนี่ยเขาก็จะกลับสู่สภาพเดิมนั่นก็คือเป็นอวตารนั่นคืออวตารของตัวเองนั่นเอง แล้วถ้าเรา คนที่เหมือนไม่ได้ลงมาแต่มีแล้วแต่มีแนวเกิดใหม่ก็แปลว่าคนนั้นคือ player เนี่ยซึ่งนาเดียต้องคนนี้คือ โอ้ย อะไรเนี่ย ไฟ ขึ้น แล้วนะคิดว่าไฟนี่สามารถเผาคนได้ไหมเผาไม่ได้นะทุกคนมีว่าแต่ส่องทีเดียว คนนี้แล้วจะมันจะเพิ่มเลือดให้เราถ้าเกิดเลือดเราลดโอ้ไปโคตรเร็วเลยทุกคน ส่วนด่านนี้เนี่ย รับรองว่าต้องคนหัวแน่ ก็คือถ้าเราอยู่บนนี้เนี่ยเราก็จะปลอดภัยเพราะ player เอื้อมไม่ถึงนะ player ไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอก หรอกนะทุกคน และถ้ามีใครและถ้าเห็นใครเปิดดาบขึ้นมาให้เรารีบห่างจากคนนั้นนะไม่งั้นคนนั้นจะมาแกล้งเรา โอเคทุกคนมีใครเคยนั้นไหมคน โอเคแล้วทุกคนรู้ แล้วทุกคน และผมสายลุงเนี่ยจะถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะทุกคน ถือเป็นของดีทีเดียว เราสามารถขึ้นแบบนี้ได้สุดโกงเนาะ คนเราสามารถขึ้นแบบนี้ได้โอ้ยโกงสุดๆ นี่นะคือโกงสุดๆเลยทุกคน สามารถปีนขึ้นมาได้โดยไม่ต้องลงเลยแถมยังโชว์ลาวาได้ด้วย โหทุกคนแค่คิดถึง ทุกคน โหทุกคนบอกเลยว่าลงลาวาเนี่ย โหมากเลยทีเดียวสำหรับด่านนี้เนี่ยเราสามารถขี้โกง เราสามารถโกงได้ถ้าเกิดมีพรมสายรุ้งนะ อ้าวแล้วทุกคนเคยโกงหรือเปล่า ถ้าเคยโกงด้วยพรม โกงด่านด้วยพรมสายรุ้งบอกเลยว่าน้องเป็นคนขี้โกงมากโอ้พี่ก็ด้วย และต่อไปเนี่ยถ้าเราเจอด่านนี้เราก็ไม่เราก็ไม่ต้องนะเราเข้าไปไปชิวๆปึ๊บจากนั้นเราก็จะไม่ต้องหล่น เราไม่ต้องหล่นแถมเราไม่จำเป็นต้องไปไปหนีด้วยนะทุกคนถือว่าขี้โกงมากเลยทีเดียวว่ะเราขึ้นไปให้สูงสุดแล้ว แค่เราขึ้นไปให้สูงสุดแค่เราขึ้นไปให้สูงสุดแค่นี้เราก็จบได้แล้วแต่ก็อยู่นิ่ง แบบนี้ถือว่าโกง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 เลยนะทุกคน ทุกคน ที่ คนที่จะ เอา player มาแล้วก็ไม่ต้องหนีแค่ยืนอองแค่ยืนอีลอยปล่อยแอร์ ถือว่าเป็นเงินนะเดียว โห แล้วทุกคนรู้ บอกว่าหมูตัวนี้น่ะตาหนึ่งเป็นตาแนวหมู ตา player ค่ะเป็นหมู player ทุกคนเป็นหมูแบบแนวแบบ โหสุด ปังไปเลยทุกคนเขา และเขาชื่อว่าพิกกี้นะทุกคน ตัวนั้นชื่อพิกกี้ที่มันเป็นหมู โอเคทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็น อะยังไง มา ถ้าเจอนี้เนี่ย ขี่พรมสายลุกแล้วก็ร้อง ก็จะเจอ player นะทุกคน แบบนี้ถือว่าขี้โกงมากเอาเอาพรมจมดินแล้วก็ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากจมดินก็ แบบบอกชอบทุกคนชอบ Backroom ไหมก็ถามหรือว่าไม่ชอบ Backroom ไหมหรือว่าผีอยู่นั่น โอ้โหทุกคนเราเจอผีแล้วเราต้องรีบหนีให้เร็วที่สุดเลยนะทุกคน ทุกคนจะต้อง คุณจะ ทุกคนต้องห้ามยอมแพ้นะเพราะถ้าผีมาปุ๊บเราก็ต้องเข้าลิฟต์เพราะมันเข้าลิฟต์ไม่ได้มันสูงเกินไปนิดหนึ่ง แต่ถ้าคุณลิฟต์พอดีมันคือลิฟต์ได้เลยนะเพราะถ้ามันพอดีมันจะเข้าได้แบบง่ายดายเลยอ่ะทุกคน นอนอย่างนี้เออ ก็นอนแล้วนะทุกคน เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนเคยใช้พรมสายลุงเปล่าหรือเคยใช้พรมสายลุง ไม่มีดักกริบกริบที่เข้าเพื่อจิตได้คอมเมนต์มาบอกนะ โอ้